เส้นสายสัมพันธ์ connection ของพวกท่านในประเทศ ทำให้พวกท่านเป็นบุคคลพิเศษ หรืออาจจะใช้คำว่าเป็นอภิสิทธิ์ชนก็ว่าได้ เป็น top 1% หรือน้อยกว่า ของประเทศนี้ เป็นสถาบันที่ มีคนอย่างมากที่อยากเข้ามาศึกษา ที่อยากได้รับเกียรติคัดเลือกเข้ามาอยู่ในที่นี้ Connection ที่จะได้รับจากสถาบันนี้ จะสามารถให้ประโยชน์ต่ออาชีพการงาน ของทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นภาคราชการภาครัฐวิสาหกิจ ภาคประชาสังคม หรือต่อยอดธุรกิจได้อย่างมหาศาล แต่ผมขอฝาก ขอวิงวอน ขออ้อนวอน จากใจจริง ขอให้ทุกท่านใช้ความรู้ ความสามารถ และสายสัมพันธ์จากที่นี้ ให้เกิดประโยชน์ โดยคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรของรัฐ ไม่ใช่ใช้แต่สิทธิ์ ให้ดูถึงหน้าที่ด้วย ให้ดูถึงความเหมาะสม เพราะทุกสายตาในประเทศ จับจ้องท่านอยู่ เพราะท่านเป็นบุคคลพิเศษ เป็นบุคคลที่จะมาเป็นผู้นำ ของประเทศนี้ ในทุกๆด้าน การกระทำของท่านเป็นที่จับตาดูอยู่ของทุกชนชั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชน Connection เหล่านี้ ไม่ใช่ แต่จะประโยชน์แก่ตัวท่านเองอย่างเดียว ครอบคลุมไปถึงองค์กรที่ท่านทำงานอยู่